สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับยินดีรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะครับนี่เป็นอาทิตย์แรกที่เราเริ่มต้นเดือนมีนาคมด้วยกันนะครับขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านำพาเราทุกคนมาอยู่ในห้องนมัสการนี้และพี่น้องบางคนกำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ในออนไลน์ด้วยกันกับเรานะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเทคโนโลยีที่เราสามารถจะนมัสการพระเจ้าที่ไหนก็ได้แต่ที่สำคัญเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ผู้ทำให้เรานมัสการพระเจ้าที่ไหนก็ได้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูอาเมนไหม ผมอยากให้เราเริ่มต้นในการอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้านำเราในเช้านี้ด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานชีวิตให้กับเราผ่านทางพระเยซูคริสต์ พระองค์นำเรากลับมาเป็นของพระองค์ เรากลับมาเป็นลูกของพระองค์ผ่านทางความเชื่อและการไว้วางใจในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงอวยพรเรา เราสามารถจะนมัสการพระองค์ จะมีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอพระเจ้าควบคุมและครอบครองในเช้าวันนี้ ที่จะสัมผัสถึงการที่พระองค์รักเราและสัมผัสถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราด้วยพระเจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอและมอบวันเวลานี้ไว้กับพระองค์ที่พระเจ้าจะรับเกียรติสูงสุดจากพวกเรา ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ผมอยากให้ที่ประชุมยังหลับตาอยู่นะครับ และฟังพระของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่23ด้วยกันนะครับ พระยาเวห์ ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน เราจะภาวนาตามผมไปได้ด้วยนะครับ พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้า จะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆแม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและฐานพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียว ที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้า จะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน น้องครับพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่รักของเราอาเมนไหม เรารักพระองค์พระองค์ทรงรักเราร้องเพลงด้วยกันครับพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่รักนะครับ พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่รัก พระคุณพระองค์ไม่สูญหาย ข้าไม่ขัดสนลำบากมากนักเพราะทรงพิทักษ์รักษาไว้ พระองค์ทรงทำให้ข้านอนลง ในทุ่งที่หญ้าเขียวสดมี ทรงนำวิญญาณข้าไปริมทางทรงเลี้ยงด้วยทิพย์อาหารดี พระองค์ทรงฝืนจิตวิญญาณข้า เมื่อข้าขัดขืนพระบัญชา พระองค์ทรงนำในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่น้ำพระองค์เจ้า เมื่อเดินผ่านหุบเขาเงาความตาย ไม่กลัวพระเจ้าทรงอยู่ด้วยอาเมน กาถา และทานพระกรปลอบโยน พระองค์สถิตอยู่ช่วยพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมสำหรับให้ข้า ต่อหน้าต่อตาของศัตรู ทรงเจิมศีรษะข้าด้วยน้ำมัน ขันน้ำของข้ ก็ล้นแท้จริง แท้จริงความดีความรักมั่นคง จะติดตามข้าตลอดไป และข้าจะอยู่ในพระนิเวศ พระเจ้าของข้า อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าทรงเป็น พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่รัก พระคุณพระองค์ไม่สูญหาย ข้าไม่ขัดสนลำบากมากนัก เพราะทรงพิทักษ์รักษาข้อสอง พระองค์ทรงนำให้ข้านอนลง ในทุ่งที่หญ้าเขียวสดมี ทรงนำวิญญาณข้าไปริมทาง ทรงเลี้ยงด้วยทิพย์ เมื่อเราต้องเดินภูเขา เมื่อเดินตามภูเขาเงาความตายไม่กลัวพระเจ้าทรงอยู่ด้วย คาถา และฐานประกรณ์ปลอบโยน พระองค์สถิตอยู่ชูพระองค์เตรียมสำรับให้เราพระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้า ต่อหน้าต่อตาของศัตรู ทรงเจิมศีรษะข้าด้วยน้ำมัน ขันน้ำของข้าก็ล้นแท้จริง แท้จริงความดีความรักมั่นคง จะติดตามข้าตลอดไป และข้าจะอยู่ในพระนิเวศ พระเจ้าของข้าเสมอไปแท้จริง แท้จริงความดีความรักมั่นคง จะติดตามข้าตลอดไป และข้าจะอยู่ในพระนิเวศ พระเจ้า ของข้าเสมอไป ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระได้ประทานสิ่งที่ดีในชีวิตเรา พระองค์เอาพระทัยใส่ทุกอย่างก้าวเดินและทรงยืนอยู่เคียงข้างฮาเลลูยา ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระทรงเลี้ยงดูและทรงเป็นความสันติสุขในใจ พระทรงมองดูธรรมชาติรอบรอบข้างเราก็ได้เห็นความรักของฮาเลลูยา ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลู ยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระทรง พระบุตราคือองค์พระเยซู ผู้ได้วายพระชนเพื่อเรารอดพ้นความตายได้มีชีวิตนี้ฮาเลลูยา ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พระทรงให้ สิ่งดีแก่ทุกทุกคนตามน้ำพระทัยของพระอง ขอบคุณพระเจ้า สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรง ให้กับเรา สำแดงได้โดยพระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้า ความรักยิ่งใหญ่ ความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักยึดมั่นเสมอไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตาข้าพระองค์อีกครั้งหนึ่งความรักยิ่งใหญ่เรารับจากพระองค์ ความรักยิ่งใหญ่เรารับ จากพระบิดา จิตใจสัมผัสความรักพระองค์ รักยึดมั่นเสมอไม่มีวันสูญสิ้น ความรักช่วยซับน้ำตาข้าพระองค์ เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจ ของเรา ความรักของพระเยซู อยู่เต็มหัวใจความรักซึ่งส่องสว่างแก่ประชา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยานมัสการ ฮา เล ลูยาฮาเลลูยา ฮาเล ลูยาเพราะความรักของพระองค์ เหตุเพราะสัมผัสความรักพระบิดา ความรักยิ่งใหญ่รวมใจ ของเรา ความรักของพระเยซู อยู่เต็มหัวใจ ความรักซึ่งส่องสว่างแก่ประชายกเสียงของเรา ฮาเลลูยา นมัสการ แด่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ฮาเล ลูยา ฮา เล ลูยา แต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ผู้เป็นความรัก ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการอวยพรและการดูแลของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่นำเราให้เราเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าจะพูดกับเราในเช้าวันนี้ ขอควบคุมทุกสถานการณ์ที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติสูงสุดจากพวกเราโดยการเชื่อฟังทำตามสิ่งที่พระองค์บอกกับเราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน